สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง พี ที บี สาม เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้อยู่เกม Roblox ครับใน map ชื่อว่า Taxi Boss นะ ตอนแรกเต้คิดว่าเอ้ยมันเป็นเกมยิงปืนหรือว่าเออบอสเป็นอะไรเป็นเหมือนเกมภาษาหรือเกมภารกิจอะไรหรือเปล่าอ๋อที่ไหนได้ไม่ใช่ครับน้องๆก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนขับแท็กซี่เว้ยน้องแล้วก็เก็บเงินซื้อรถแล้วก็ตั้งสำนักงานแท็กซี่เองนะครับตอนแรกเต้ก็คืองงๆอยู่นะว่าเออเฮ้ยยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้องๆมาถึงเขาก็ให้เลือกรถสามคันเลยนะครับก็มีอะไร Forster Acuta นะ Peugeot สี่สิบหก Honda เอส ทู เค นะครับก็ดูนะเต้รู้สึกว่า Forster นี่เท่ที่สุดแล้วนะเหมือนแบบรถแต่งรถสปอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Peugeot สี่สิบหกนะครับแล้วก็อะไร Honda นะ Honda เอส ทู เค เอาจริงๆเขาน่าจะเปลี่ยน Honda หรือเปล่ากลัวติดลิขสิทธิ์ ประมาณนี้นะครับไอ้ส่วนใหญ่แล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ยหรือว่ามันจะเป็นพวก Ford Fiesta หรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่เขาก็คงหลีกเลี่ยงนะมาถึงปุ๊บเขาก็ให้ทำภารกิจก่อนเลยนะครับก็คือรับส่งลูกค้านะคือรถแต่ละคันน้องๆจะมีเรตติ้งของมันครับน้องๆก็จะมีเรตติ้งเห็นปะอย่างคันนี้น้องๆดูป้ายทะเบียนข้างหลังนะเรตติ้งคือสามดาว สองจุดสอง นะครับเราก็ต้องรับพนักงานเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> แต่ว่ารับรับผู้โดยสารในเรตติ้งประมาณไม่เกินของเรานะครับอ่ะอย่างเงี้ย หนึ่งจุดแปด โอเคลูกพี่ไปไหมอ๋อผมเอาไม่คันนี้เขาเรตติ้ง หกจุดหก เนาะเขาไม่สนใจรถอย่างเราหรอกใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาคุณตานี่แหละไปไหมตานี่โอเคไปลุยไปส่งลูกค้ากันครับน้องๆอ่าเขาก็จะมี จี พี เอส บอกนะครับบนแมปนะวิ่งมาเลยโอ้โหโอ้โหสุดยอดอ้าวชนสิบล้อเอ่อขับดีๆนะน้องๆอ่าบางทีมันเป็นบั๊กด้วยนะมันไปขึ้นบนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเป็นบั๊กก็เสียผู้โดยสารไปฟรีๆบางทีขับมาตั้งไกลจะถึงอยู่แล้วไงอ่านี่ครับพอส่งผู้โดยสารเราก็เข้าไปช่องเขียวครับน้องๆโอเคจ่ายตังค์ด้วยอ่าได้มาร้อยกว่าบาทนะอ่าก็จะมีรถเก่าๆก็ประมาณสามคันอีกนะครับแล้วก็ต้องต้องตั้งสำนักงานคือหลักๆตอนนี้เราก็ต้องหาลูกค้าก่อนลูกค้าเรตติ้งถึงไหมตอนนี้ตอนนี้สามเจ็ดไม่ไปกับเราเห็นไหมไม่ไปหรอกพอคุยแล้วเขาบอกเขาไม่นะครับเขาก็คือรถเรากากเกินไปเขาต้องแบบระดับแบบ world class กว่านี้หน่อยประมาณนี้ชนตูดมันเสียดีไหมเนี่ยเรื่องมากจริงโอ้โหคันนั้นอย่างซิ่งโอ้โหคือมันจะได้อ่าคะแนนซิ่งด้วยน้องๆไม่ใช่ดิคำว่าคะแนนซิ่งไม่ได้ต้องใช้คำว่าคะแนนขับรถเร็วครับเหมือนกับว่าเรารีบไปส่งผู้โดยสารได้เร็วอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราเร่งเครื่องได้ไวมันก็โอเคอยู่นะ วันนี้ลำบากมากครับ อย่างนี้เราต้องบ่นแบบแท็กซี่บ้านเราแล้วว่า โอ้วันนี้ไม่ได้ลูกค้าเลยนะครับ มีแต่เรตติ้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องไปหาลูกค้าขับรถหาลูกค้าก่อน เนี่ยเป็นบ้านเราก็จอดตามป้าย เอ่อ ป้ายรถเมล์ประมาณนี้ อันนี้ก็เราต้องมาขับหาผู้โดยสารให้เรตติ้งพอกับเราด้วย อันนี้ สองจุดหนึ่ง เอาโอเคนี่ได้ โอ้โห ผมยาว ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อเจล่ารัสเซลนะครับ ไปไหนจ๊ะเจล่า อืม เหยียบ โอ้โห รถเราเหยียบได้แค่นี้เองนะครับน้องๆ ไม่มีความแรงอะไรทั้งสิ้นอืดมาก ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เอ้ย ไม่ใช่ เลี้ยวซ้ายดิ เอาชนอีกเห็นไหม เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะประมาณนี้นะครับน้องๆ โอ้โห เลี้ยวขวา ปุ๊บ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  อ่า ไปวิ่งยาวๆ โอ้เร่งเครื่องสุดๆเลยนะครับน้องๆ ไปส่งลูกค้าให้ได้สามคน แล้วเราก็จะตั้งสำนักงานเรานะ อันนี้เขตอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ค่อยอยากมาส่งเลยน้องๆ เขตอุตสาหกรรมเวลาเราจะไม่มีลูกค้ากลับนะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะโหระดับ สี่ห้า เรตติ้งเขานะ สี่ สี่ห้าดาวทั้งนั้นเลยนะ แต่เราก็มาส่งไม่เป็นไรครับ ตาม quest เรา อันนี้มีเงินอยู่พันสี่ครับ เมื่อไหร่จะรวยก็ไม่รู้ครับ ได้ทีละห้าหกร้อย ดีนะเกมนี้ไม่มีเติมน้ำมัน ถ้าเติมน้ำมันเจ๊งแน่นอน ถึงละ เอาส่งก่อน เออ โอเค ได้มาหกร้อยกว่าบาทนะครับน้องๆ ก็ขาดอีกภารกิจหนึ่งนะ อันนี้เขาดูดิ ห้าจุดสี่ โอ้โห เขาไม่ไปเลยเห็นปะ เขาไม่ ไม่สนใจเราเลยดีกว่า เอางี้ดีกว่า เต้ไปดูที่ตั้งสำนักงานเลยดีกว่าไป หลังจากที่เราส่งลูกค้าสามคนเสร็จแล้วครับ ภารกิจเราก็ให้มาตั้งบริษัทนะ ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ออฟฟิศนะ เต้ก็เอาอันแรกดีกว่าเนาะ อ่า โอเคมาแล้วสำนักงานเราเกิดแล้วครับน้องๆ ก็คือพูดง่ายๆเราก็จะต้องทำภารกิจตามสำนักงานครับ เพื่อ อ่า ให้สำนักงานอัปเกรดขึ้นมานะ อย่างตรงกระเป๋าเรากดตรงบริษัทไหมเนี่ย เขาจะมีบอกให้ส่งผู้บริโภคสองคนนั่นแหละ ฐานเราก็จะอัพเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเวลสองครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตะลุงนี่หนึ่งคนนะ เราก็เอารถให้มันไปขับเลย ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดบาทต่อนาทีนะครับ ก็คือหนึ่งนาทีเราก็จะได้เงินเด้งกลับมานะ ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราเอาจริงๆแล้วเราไปข้างนอกดีกว่า ไปหาเงินเองดีกว่า แล้วค่อย อ่า มันเป็น quest เนี่ย ป้าต้องไปส่งผู้โดยสารสองคนถึงไอ้ออฟฟิศจะเป็นเวลสอง เราก็ต้องหาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีตะลุงขับรถให้อะไรให้ เดี๋ยวก็ต้องทำบริษัทให้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอา ซื้อแบบให้คนขับรถแท็กซี่หลายๆคนไง ประมาณนี้นะ เกมก็เป็นลักษณะเนี้ยน้องๆก็เต้ก็ถือว่าสนุกนะ เล่นเกมของแท็กซี่เนี่ย เออวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวจะดูว่า เออเขาจะไปทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าอัพออฟฟิศแล้วแล้วเงินอ่ะ มันเอามาทำอะไรอ่ะ ก็คือแต่งรถหรือยังไง ประมาณนี้ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวมันก็ต้องตันนะน้องๆถูกไหมพอขับแท็กซี่เสร็จเลือกแท็กซี่มาเรื่อยๆมันตันแล้วทำไงต่อ ก็เดี๋ยวต้องรอดูเกมหลังๆต่อไปครับเต้ก็แค่พูด อ่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อแค่นั้นนะ โอเค งั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันครับ ก็น้องๆทุกคนก็ลองแวะมาขับแท็กซี่เป็นรถเล่นมั่งนะ ก็สนุกเพลินดีมาส่งผู้โดยสารรับส่งผู้โดยสารไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เล่นง่ายๆ เนาะโอเคครับ ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ